สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจ่านกเช่นเคยนะครับพอดีวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการรักษา ขี้เรื้อน นะครับในกระต่ายนะครับว่าผมรักษายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู กระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายที่ผมได้มาใหม่นะครับ พอดี ผมมาดูนะครับได้รับกลับมาครับพอมาถึงบ้านนะครับผมมาดูครับ ก็คือมีขี้เรื้อนที่หูนะครับ ตอนนี้ก็เกาะอยู่ที่หู ตอนนี้ผมว่าเริ่มรักษาได้ ประมาณ กับสองอาทิตย์แล้วนะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ฮะ นี่ครับที่หูครับเขาจะมี นี่ฮะเป็นรังแคเป็นเชื้อราอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมครับตอนแรกเขาเต็มหูลงมาจนถึง โคนหูเลยครับตอนนี้ผมรักษาได้ประมาณ อาทิตย์ หนึ่งแล้วนะฮะก็ เริ่มเริ่มหายครับก็ตอนนี้ก็เหลือแค่นิดหน่อยฮะ ผมสังเกตนะฮะก็คือว่ายาตัวนี้เป็น เอ่อ เป็นยาที่ใช้ดีมากเลยนะ ที่ผมว่าใช้ดีนี่หมายถึงว่า กระต่ายที่ผอม นะครับกินอาหารปกติ กินอาหารปกติแต่ผอมเขาก็ยังรักษาได้ครับ หมายหมายถึงว่าครับกระต่ายที่ผอม ก็คือกินอาหารปกติกิน อาหารแล้วก็ยังไงก็ไม่อ้วนนะครับ น่าจะเป็นกายภาพด้านในครับก็คือ ผมก็ใช้ยาตัวนี้นะครับเหมือนกันนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็ได้กลับมาอ้วนแล้วแต่ตัวนี้เป็น นะฮะ เป็นขี้เรื้อนนะครับก็ ใกล้หายนะครับเดี๋ยว ผมจะน่าจะได้หยอดอีกทีนึงครับเขาให้หยอด ให้ใช้สองอาทิตย์ครั้งนะครับนี่ครับยา เป็นยาตัวนี้นะครับ เอ็มม็อกไซด์นะครับ นี่ฮะ เอ็มม็อกไซด์ตัวนี้เป็นยาลาดหลังวัวนะครับ ก็คือ ผมไปได้มาจากร้านขาย ยา ร้านขายอาหารนะครับอาหารวัว อาหารไก่อาหารปลาครับที่ว่าเขาขายกันอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้จริงๆนะครับก็ ผมเคยเข้าไปดูใน Lazada ก็มีนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ ใกล้หายนะฮะเดี๋ยว ครบประมาณสิบห้าวันสิบสี่ สิบ สิบสี่วันผมจะหยอดอีกครั้งหนึ่งฮะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่หายนะครับก็ นี่ครับ ก็ลาม มันเริ่ม หลุดออกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็คือตอนแรกครับผอมมากเลยครับก็คือ ตอนแรกเขา อากาศร้อนนะครับร้อน แต่ก็กินอาหารปกตินะครับกินอาหารปกติ แล้วผอม ผอมจนแบบ หนังติดกระดูกเลยนะครับ ผอมจนหนังติดกระดูกเลย เขาได้เริ่มกลับมาอ้วนนะฮะนี่ฮะ ตอนแรกจับหลังอย่างนี้คือ ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่กระดูกครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอ้วนนะครับตอนนี้เป็นผมจะมาทำพ่อพันธุ์นะครับ นี่เป็นกระต่ายของเพื่อนผมที่ ได้นำมาให้ครับต่อไปก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่ก็พ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็คือยาตัวนี้นะครับผมใช้ หยอด นะครับทุกตัวครับคือ คืออาการแบบนี้ครับ มันเกิดจาก เอ่อ ความ ความชื้น หรือว่าเราเราเลี้ยงกระต่ายแบบอยู่ใน ดินนะครับเลี้ยงอยู่กรงดิน กรงกรงลอยจากพื้นไม่ เกิดพวกเชื้อรานะครับ นะฮะถึงจะเกิดพวกเชื้อราถึงจะเจอพวกพวกขี้เรื้อนนี้ครับก็คือกรงนะครับกรงก็ห่างจากพื้นดินไม่มากนะครับ นะฮะเขาก็จะเป็นครับแต่ตอนนี้ก็ได้นำมารักษาครับก็เดี๋ยวก็จะหายฮะ ก็ยาตัวนี้ใช้ช่วยได้นะครับเอ็มม็อกไซด์ครับ นะครับ ตัวนี้ครับ ยาราดหลังวัวครับก็คือผมก็ใช้ประมาณตัวละ สองสามหยดสี่ห้าหยดอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเป็นหนักเป็นเบาครับ แต่ตัวที่ไม่เป็นผมก็หยอดไว้เหมือนกันนะครับ ก็หยอดตัวละสองหยดนะฮะ ก็ช่วยได้แต่ว่าไม่สมไม่ควรใช้กับกระต่าย ท้องครับหรือแม่ลูกอ่อนนะฮะ เพราะว่ายาตัวนี้เขาบอกว่าเป็นยาใช้ภายนอกแต่ว่ามัน ทำให้เกิดกายภาพด้านในด้วยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับ แต่ว่าการใช้ดีครับก็คือกระต่ายที่เป็นขี้เรื้อนนะฮะก็หายนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะมาบอกวิธีรักษาขี้เรื้อนนะฮะ ว่า จะรักษายังไงฮะ ก็ สรุปนะครับก็คือใช้ยาเอ็มออกไซด์ตัวที่ผมให้ดูครับ ตัวนั้นครับใช้ดีครับก็ อย่างของผมก็ใช้ลองใช้กับกระต่ายผอมผอมที่ไม่รู้สาเหตุนะครับก็คือกินอาหารปกติ แต่ผอมอะไรเงี้ยผมก็หยอดไว้ป้องกันไว้นะครับ อย่างผมบางทีผมได้นำกระต่ายเข้ามาใหม่ครับ ผมก็จะหยอดไว้เลยนะครับ คือ แต่ว่าผมไม่หยอดมากครับ ผมก็จะหยอดแค่ประมาณหยดสองหยดแค่นั้นเองนะครับ ก็คือเป็นกระต่ายที่เข้ามาใหม่ครับ ป้องกันนะครับ ก็คือกระต่ายที่บ้าน อาจจะมีเชื้อหรือว่ากระต่ายที่นำเข้ามาใหม่อาจจะมีเชื้ออะไรครับ ก็ป้องกันก่อนครับ ผมก็ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
Just run away with me, darling.